ค่ะแล้วก็มีกรีกโยเกิร์ตนะคะ นี่ก็คืออบเค้กเองนะคะ เดี๋ยวบอกสูตรให้ค่ะสูตรอยู่ใน อินสตาแกรม นะคะ ไปเรื่อยใช้กล้วยใช้อะไรก็ไม่รู้อะเออเอาให้ดู แล้วก็อันนี้จะให้ดูน้ำผึ้งนี่เฉยๆ น้ำผึ้งดอกลำไยนะคะ จะหมดแล้ว อันนี้น่ารักน่ารักก็ซื้อได้ตามร้านนะคะ น่ารักดีนะที่ตักน้ำผึ้งอะนี่นะ น้ำผึ้งตาอองตองนะคะ น้ำผึ้งดอกกาแฟ ก็เพิ่งรู้น้ำผึ้งดอกกาแฟมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะมันจะออกขมนิดๆเทียบกับน้ำผึ้งธรรมดาเนาะ เออเขาก็มีไม้มาให้ด้วย น่ารักมากเลยนะ ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนี่แม่ซื้อมาให้ เฮ้ยใช่ไหมริมปิง เออ โอเค เดี๋ยวจะลองหาใน Shopee แล้วแปะให้นะคะ ถ้าอยากลอง Coffee Honey นะคะ Seasonal Edition Seasonal Edition ก็คือมีตามฤดูนะคะ น้ำผึ้งดอก น้ำผึ้งดอกกาแฟนะคะ มันเป็นเซตนะ ซื้อมาคู่กับดอกอะไร ดอกลำไยเหรอ เออเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงอันนี้น้ำผึ้งรวงธรรมชาตินะคะ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันคู่กัน ดอกลำไยจริงๆด้วยนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อยากจะบอกว่าเขาจะมีแบบ อันนี้ตักออกไปแล้วนะ มันจะมีแบบว่าไอตัว honeycomb นะคะ หรือว่ารังผึ้งหรือรวงผึ้งเหรอ อยู่ข้างในด้วยนะ นี่แป๊บนึงนะ Coffee Honey ดอกกาแฟให้ดู สามร้อยสามสิบ กรัมนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เหมือนจะแกะกินไปละ เห็นไหมเละเทะเลย นี่เห็นไหม มันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอยู่ข้างในนะ นี่เราตัดไปแล้วนะ มันเลยดูแบบว่า <laughs> ดูแบบอนาถเนาะ ก็จะใส่อะไรกินอย่างนี้เป็นข้าวเช้านะคะ healthy healthy นะ อันนั้นเป็นมัลเบอรี่สดนะคะ นี่นะเห็นสีไหมมันจะต่างกัน อันนี้สีจริงๆมันจะอ่อนกว่านะ แต่นี่เราน่าจะทิ้งไว้นานแล้วมันก็แบบเริ่ม เออ โอเค